วันนี้กันตั้งใจมามูที่ฮ่องกงกันนะคะแต่ดันติดตม.
แต่
อยู่ห้องดำ
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่อยู่ห้องดำคือแบบ
ที่
สุดยอดมาก เป็นไงบ้าง
ครั้งที่แรก
ร้องไห้อยู่เลย ขนาดเขามีครอบครัวโดนก็โดนมานะคะเนี่ย
ขนาดมีครอบครัวแล้ว
สุดยอดมากน่ากลัวมาก
ใช้เวลา 2 ชั่วโมงกว่าจะออกจากตม.ได้หิวจัดเลยจ้า
หิว
เมื่อกินอิ่มแล้วเราก็จะพากันไปขึ้นกระเช้ากันค่ะกระเช้านี้กันจองออนไลน์ล่วงหน้าแล้วนะคะค่ากระเช้าคนละ
กระ ค่ะ
1041 บาทราคานี้เราได้ส่วนลดกันนะคะ
รา
เดี๋ยวเราจะมาขึ้นกระเช้ากันแล้วค่ะทุกคน
นี่ก็เป็นการต่อแถวขึ้นกระเช้าที่ยาวมากแถวยาวเหมือนรางรถไฟแน่คนที่จองออนไลน์แล้วจะได้ขึ้นไวกว่าคนที่ซื้อหน้างานนะคะบรรยากาศสวยไหมคะทุกคน
แถว แต่ บัน
ที่นี่คือบรรยากาศของฮ่องกงนะคะเราจะนั่งกระเช้าไปไหว้วัดพระใหญ่นองปิงกันค่ะ
ที่ เรา
เออใช่ฉันต้องถ่ายแบบนั้น ถ่ายอยู่แบบโหสวย
ถึงแล้วถ่ายรูปให้เพื่อนหนึ่งช็อต และที่นี่เขามาไถ่โคกระบือด้วยนะคะพอกันมาถึงน้องก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะผู้คนพากันมาถ่ายรูปน้องเยอะเลย
พอ ผู้
อุ้ยเหมือนกันเลยอะ
เหมือนไหม
เหมือนมาก
เธอ
ขออนุญาตแกล้งเพื่อนนิดนึงนะคะ ตกค่ำมาเราก็พากันไปหาเครื่องดื่มเย็นๆดื่มกันนะคะบรรยากาศที่นี่ก็หนาวสุดๆไปเลยค่ะไม่คิดว่าฮ่องกงจะหนาวขนาดนี้
บรร ไม่
ต่ำสุดที่ฮ่องกงในตอนนี้ก็คือ 1 องศาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมานั่งร้านนี้กันนะคะ
เดี๋ยว
ร้านนี้มีทั้งเบียร์สดไวน์และแชมเปญค่ะ บารากุเขาก็ปล่อยเสรีให้ดูดได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นเครื่องดื่มที่ร้านของเขาเลยค่ะทางร้านเขาจะไม่มีกับแกล้มให้นะคะ
ทาง
มีแต่ถั่วรวมค่ะ ที่เวลาเรามานั่งแล้วเขาจะเอาให้เลยได้ให้ฟรีนะคะ
ไม่
แต่เสียเงิน ดนตรีที่ร้านพอได้ไหมคะทุกคน โต๊ะข้างๆก็ดูดแบบเมามันกันมากเลยค่ะเครื่องดื่มวันนี้ที่กันเลือกมาก็คือไวน์แดงไวน์ตัวนี้มาจากฝรั่งเศสนะคะของฮ่องกงไม่แพงเลยค่ะทุกคนแถมดื่มง่ายมากๆ
เครื่อง ไว ไว แถ
เดี๋ยวกันขออนุญาตวับไปตอนเช้าเลยนะคะวันที่
วัน
2 เราก็ตั้งใจไปมูเหมือนเดิมค่ะแต่จะขออนุญาตเดินเที่ยวกันก่อนนี้เดินประมาณ
แต่ ทริป
1,000 กิโลได้เลย
และ
วัดแรกที่เรามามูก็ถึงแล้วนะคะวัดนี้คนไทยมากันเยอะมากเลยค่ะวาร์ปไปตอนเย็นเลยนะเย็นมากันก็หิวอีกแล้วค่ะทุกคนนี่เป็นร้านอาหารริมทางที่คนเยอะมากๆ
วัด พอ ตก ที่ และ
ราคาถูกด้วยค่ะก่อนนอนวันนี้เราจะไม่ดื่มกันนะคะแต่เราจะพากันมาถ่ายวิวที่ฮ่องกงกันค่ะอากาศตอนนี้คือ0
ก่อน แต่ อา
องศาแล้วนะคะ ทุกคนหนาวมาก
แล้ว
เราก็ย้ายสถานที่จากชิมชาชุยมาอยู่ที่เซ็นทรัลเขตฮ่องกงค่ะ
มา ที่
ตรงนี้เหมือนดังสวรรค์เลยค่ะทุกคนอากาศที่นี่คือสวยมากๆ
บรรย
ขึ้น
ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองในฝันได้เลยค่ะผู้คนที่นี่ส่วนมากจะเป็นคนอังกฤษนะคะที่ชิมชาฉุยจะเป็นอินเดียกันเยอะเลยค่ะถามว่าชอบที่ไหนมากกว่ากันชอบที่นี่เลยอยากอยู่สักปีหนึ่งเลยอะทุกคนนี่เขาเคร่งเรื่องกฎจราจรกันมากเลยนะคะคนไทยที่ฝ่าฝืนโดนปรับไป2เท่าเลยค่ะ
ค่ะ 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 ที่ ค่ะ
วันนี้เดินเล่นเสร็จแล้วเราต้องขอไปหาอะไรกินก่อนนะคะร้านนี้อยู่ริมทางค่ะคนเยอะมากๆ
ค่ะ เจอ ค่ะ เมนู
ที่สั่งก็จำชื่อไม่ได้นะคะ ตามรูปเลยละกันเดินเสร็จก็ตามเที่ยวถ่ายแลนด์มาร์คต่อไปวันนี้คือไปตะเวนแลนด์มาร์คหลายจุดเลยทีเดียวเดินตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยค่ะทุกคนจริงๆคือเหนื่อยมากๆพกยานวดติดตัวแล้วนะคะเนี่ยชอบกินขนมวาฟเฟิลที่ฮ่องกงมากไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เดิน ค่ะ เดิน เอา ต้อง กัน ไม่
แต่มันอร่อยกว่าไทยอะค่ะมาที่นี่ทีไรต้องตำวาฟเฟิลไว้ก่อนหลังจากได้วาฟเฟิลแล้วคืนนี้ขออนุญาตไปหาที่นั่งดื่มชิลๆกันดีกว่านะคะไปดูรีวิวจากคนไทยที่มาที่นี่เขาแนะนำร้านอยู่ที่นึงค่ะ
มา หลัง ไป นี่
เป็นศูนย์รวมของร้านที่นักดื่มไม่ควรพลาดนะคะแต่มาฮ่องกง
ค่ะ ตั้ง
5 วันตลอดทริปเลยค่ะเหนื่อยนะคะ
เดิน เหนื่อย
เมื่อยด้วยแต่ก็สนุกค่ะ และที่นี่แหละค่ะ ที่กันกำลังจะบอกที่ลานควายฟงค่ะเห็นไหมคะว่านักดื่มเยอะมาก
ที่ ค่ะ
ขออนุญาตวาร์ปไปทำบุญอีกวันหนึ่งเลยละกันนี้กันมาขอเรื่องการงานค่ะชื่อวัดกังหันหรือวัดแช่กงกันนำของที่บูชาจากวัดหวังต้าเซียมาลงอาคมที่วัดนี้กันค่ะวัดนี้โด่งดังเรื่องการงานการเงินมาถึงมีแต่คนไทยนะคะทุกคนกลับเขาให้หมุนกังหันก่อนนะคะชีวิตเราแย่ให้หมุนไปทางซ้ายถ้าชีวิตเราดีอยู่แล้วให้หมุนไปทางขวาค่ะกองคือจบพิธีนะคะค่ำคืนวันนี้ที่นี่คือสวยมากๆเลยค่ะบัสที่นี่กันชอบมินิบัสมากแปลกตาไม่เหมือนประเทศไหนจริงๆเลยค่ะที่นี่น่าอยู่ไหมล่ะคะทุกคนบ้านเมืองสะอาดตาสบายใจกับผู้คนด้วยค่ะที่นี่เป็นเมืองที่น่าอยู่จริงๆเลยนะคะของแบรนด์เนมก็คือเยอะมากที่นี่จะนำเข้าพวกรองเท้าไนกี้เยอะมากๆเลยค่ะและสินค้าใหม่ๆจะเข้าก่อนที่อื่นด้วยค่ะก่อนกลับเราจะพากันไปยืมเงินเจ้าแม่กันก่อนนะคะยืมเงินเจ้าแม่ให้พอกับหนี้สินที่เราต้องใช้ด้วยนะคะก่อนกลับเราจะไปไหว้เทพแห่งนรกกันค่ะที่นี่ช่วยในเรื่องของงานสีเทากันก็มาขอเรื่องหวยนะคะที่นี่
ขอ วัด ชื่อ ค่ะ มา ค่ะ มา ก่อน ถ้า แต่ ตี และ ที่ รถ แปลก ค่ะ บ้าน ส ค่ะ ค่ะ ที่ และ ค่ะ ค่ะ และ ค่ะ แต่
ยังไงกันขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย
<laughs>